กูจีข้ามกูจีข้ามกูจีข้าม
นี่นะตัวหนึ่ง
กูจีขึ้นเอากูจีสันแล้วกูจีสันกูจีสัน
เออเออเออเร็วเร็วเร็ว
มึงเก็บนะ
เออเออ ไปเฮียพี่ ใส่ละยิ้ว ยิ้วตัวนี้อยู่ไหน
แต่ละ
ตัวนี้ มันมีอีกมีอีก
นี่นั่นนั่นมีอีกมีอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ไอ้น้ำน้ำ
ใส่ใส่
ไอ้ตัวนั้น วิ่งสามตัวสามตัว
ไอ้แม่ผูปอบมึงกูเรียนน้ำมัน
ไอ้ไอ้โอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายเหี้ยตกน้ำ
มีอีกปะ
มีมีมีเปล่าเล็กตัวอะไรเยี่ยมึงนั่น
กูได้สี่ตัวห้าตัว
กูเอาตัวยังไงเด้อ
บอกแล้วไปกัดกัน
กูบ่ได้เด้อ
นี่
อีก
เออเออเออกัดมือกัดมือเอาไปเอาไปเอาไปไปเมื่อกูจะไปสั่นเออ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  เออเออเออนั่นนั่นนั่น
เอาเสีย
เอา
พันลง
ทันลงทันลง
ใส่เดี๋ยวนี้ยิวโอ้นี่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  กูจับเองกูจับเองมึงโกงมัน
อีเม อีเม
พี่พี่พี่ตัวหนึ่ง อีกินวะ
อีกินมา
อีกินวะแก
เออเออเออไม่หมุน
แกแกอีกินแก
ว้าวหัวหัวหัว
ว้ายเหี้ยมันเอาหัวมึง
เอาใช่ล่ะ กูกี่ข้ามกูกี่ข้าม อย่าอย่าใส่กัน เอาไว้เอาไว้เอาไว้ อย่ากูขี้ข้ามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันนี่เขาก็ขี่รถมาพอนะคะไม่ใช่อยู่กกแก่นะคะกูขี้ข้ามบักหลายเลย
แกไหนคะ
มีบอมีบอกกูนี่ แต่ว่า กูนี่บ่มีค่ะกูนี่บ่มี กูนี่มีบ่
ไว้ห้างแต่หนู
อุ้ยห้างแต่
หนูห้างแต่
ห้างแต่นะคะอีเลยอีเลยหยอกมันกูกะแลนน้ำบ่ทันเด้ อุ้ยมึงมึงมึงใช่หลักกูตัวง่ายมาหันไปใส่แขนนะมึงบ่
บอแล้วมึงล่ะ
บ่มี กูขี้ข้ามเสีย
กูบ่ถือไหม
เอากูขี้ข้ามเสียตัวหนึ่ง
อยู่อยู่หน้าอยู่หน้ารถอ่ะมิ เอาปะกลับกลับ
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านได้เลยกูขี้ข้ามพี่น้องค่ะก็เห็นมาค่ะกูขี้ข้ามนะคะเรือแม่กวงนะคะเด้ออันนี้นะคะเขาขี่รถมานะมาสิอยู่หน้าโกแก่แล้วค่ะนี่โกแก่นะคะนี่เขาขี่มาก็เห็นมันบ่พ่อเนี่ยเขากระซันเอาเด้อค่ะซันแล้วค่ะมันบินหนีกับอะไรค่ะมันค่ะมันตกข้างล่างก็ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะไปก่อนค่ะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ